ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ครูก็จะแนะนำวิธีการนะครับ เข้าเรียนกับ Google Classroom นะครับ อันดับแรกนะครับ ผู้ปกครองจะต้องมีแอปพลิเคชันของ Google Classroom โดยที่ให้ผู้ปกครองนะครับไปที่ Play Store นะครับ Play Store คือตัวไหนตัวนี้เองครับ Play Store คือตัวนี้ครับ สัญลักษณ์ที่ผมแตะเลื่อนอยู่เนี่ยนะครับ Play Store นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ผมเอากลับไปที่เดิมนะ แล้วก็ผมคลิกเข้าไปใน Play Store นะครับ พิมพ์คำว่า Google Classroom นะครับ Google นะครับ G O O L นะครับ E นะครับ เว้นวรรค class นะครับนะครับ พอพิมพ์ยังไม่ทันจบนะครับ ก็จะขึ้นข้อความมานะครับ ก็คลิกได้เลยครับ Google Classroom จากนั้นให้กด install นะครับ install โปรแกรมนะครับ หรือติดตั้งโปรแกรมสำหรับเครื่องที่ใช้ฟังก์ชันเป็นภาษาไทยนะครับ รอการติดตั้งสักครู่นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับว่าจะเข้ายังไงนะครับ อ่า เข้าเสร็จแล้วติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ กดเปิดนะครับ เขาจะถามให้เราเริ่มต้นนะครับ ให้กดคำว่า get started หรือว่าเริ่มต้นนะครับ เลือกอีเมลหรือใส่อีเมลของเราเข้าไปนะครับ ส่วนมากมันจะเด้งอีเมลที่มีอยู่ในเครื่องของมือถือเครื่องนั้นขึ้นมานะครับ ในการใช้งาน ไลน์ การใช้งาน Face นะครับ หรือการเปิดระบบเข้าใช้เครื่องนะครับ จะมีการลงทะเบียนอีเมลเหล่านั้นอยู่นะครับ ให้เราเลือกอีเมลนั้นได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมเลือกอีเมลที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะขึ้นหน้าในส่วนของเอ่อหน้าต่างที่ห้องเรียนของเรานะครับ ซึ่งถ้าผู้ปกครองไม่เคยเข้ามาก่อนนะครับ อ่า มันจะไม่ปรากฏห้องเรียนใดๆนะครับ ครับ ในส่วนนี้ถ้าผู้ปกครองติดตั้งแล้วกดเปิดเข้ามาแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ก็ถือว่า Google App ได้ถูกติดตั้งลงในเครื่องเรียบร้อยและสามารถเข้าใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในอันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะครับ